สวัสดีวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับมาพบกับโจโจ้ BENZ NK แบบนี้ทุกเสาร์ทุกสัปดาห์เลยนะครับและเราอัปเดตรถเข้าใหม่กันแบบนี้หลักพันคันแล้วครับท่านผู้ชมและสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบสี่ เพิ่มให้ท่านผู้ชมอีกถึง แปด คันสวยๆทุกคันนะครับมีรุ่นที่เป็น flagship เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดมีรุ่นพิเศษสีพิเศษนะครับและยังมีรถเปิดประทุนนะครับสี่ที่นั่งหายากเลยนะครับท่านผู้ชมยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับและถ้าวันนี้ท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราง่ายๆเลยครับเพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราง่ายๆเลยครับงั้นเริ่มต้นที่สุดสวยคันแรกคันนี้เลยครับ เปิดสัปดาห์มากับรถซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์พรีเมียมสวยสุดสุดสวยนะครับที่สำคัญนะครับมาพร้อมระบบไฟฟ้าด้วยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Porsche Panamera โฟร์ E-Hybrid มาพร้อมกับสีขาว Carrera White Metallico นะครับภายในตกแต่งสุด Exclusive ด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดง Bordeaux Red นะครับโอ้โหคันนี้ออปชั่นเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับ Porsche หรือ Porsche นะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์ระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะครับแล้วก็รุ่น Panamera เนี่ยถือว่าเป็นรถซีดานนะครับที่ดีที่สุดของ Porsche เลยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี วี หก ขับ สี่ นะครับช่วงล่างเนี่ยเป็น Air Suspension ถุงลมจับคู่กับเกียร์ แปด สปีด พี ดี เค นะครับมาพร้อมแรงม้านะครับสามร้อยสามสิบ แรงม้าบวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าแรงม้ารวมอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับให้แรงบิดสูงสุดนะครับเจ็ดร้อย นิวตันเมตรความเร็วสูงสุดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราการเร่งเนี่ยศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวระบบไฟฟ้านะครับวิ่งได้ไกลสุดเนี่ยห้าสิบ กิโลความเร็วสูงสุดที่วิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งเร็วและก็ทั้งแรงด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับดีไซน์ของตัวรถเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเพราะว่าตกแต่งมาในรูปแบบ sport design package นะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างนะครับ diffuser ปลายท่อด้านหลังเนี่ยสวยงามตามสไตล์ของรถ Porsche อยู่แล้วนะครับยังได้ล้อแม็กลาย turbo design ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วคาลิเปอร์เบรกสีเขียวนะครับแล้วก็ตัวดิสเบรกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยขนาดใหญ่ถึง หก pot ด้านหลัง สี่ pot นะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงด้านหน้าพร้อมไฟ Daytime Running Light และระบบ พี ดี แอล เอส Plus แล้วก็คันนี้เพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม wrap สติกเกอร์กันรอยมาด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเปิดเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะครับ เป็นเบาะสีแดงนะครับ สามารถปรับได้ สิบสี่ ทิศทาง และตรงหัวหมอนนะครับ มีสกรีนโลโก้ Porsche ด้วยนะครับ และคันนี้เพิ่มเติมครับท่านผู้ชม เป็นตัว Carbon Interior Package ด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัว trim ชุดแต่งขอบต่างๆเนี่ยจะเป็นสีคาร์บอน Kevlar ตัดกับสีแดงเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็คันนี้ออปชั่นครบเลย และพวงมาลัยนะครับก็สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Electric Mode นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมด Hybrid Sport Sport Plus นะครับ ถือว่าคันนี้ครบมากๆ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางสวยจริงๆครับท่านผู้ชม เป็นหน้าจอ พี ซี เอ็ม ระบบ Touch Screen นะครับ คอนโซลตรงกลางเองนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆเนี่ยดีไซน์ในรูปแบบใหม่เนี่ยสวยงามมากๆ และยังมี Sport Chrono นาฬิกาจับเวลาด้วยไปด้านหลังครับท่านผู้ชม Rear Seat Entertainment ของ Porsche ไม่ทำให้ผิดหวังครับ หน้าจอแยกซ้ายขวา คอนโซลตรงกลางสามารถปรับโหมดต่างๆ ได้ ในส่วนของตัวหน้าจอเองนะครับ สามารถเลือกแอปพลิเคชันเป็น Android ด้วยนะครับท่านผู้ชม นอกจากความหรูหราแล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้สภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับ และรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามือหนึ่งป้ายแดงออกรุ่นนี้นะครับถึง เก้า ล้านบาทเลยทีเดียว คันนี้ราคาพิเศษมากๆ เริ่มต้นเปิดสัปดาห์ด้วยราคาสุดพิเศษเพียงแค่หกล้านสี่แสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เครื่องยนต์แรงนะครับ ไม่จองไม่ได้แล้วนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz C สามร้อย Cabriolet เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมกับสีขาว Diamond White หรือว่าขาวมุกนะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ นี่คือ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เปิดประทุนหายากมาก ๆ ครับท่านผู้ชม เข้ามากี่คันต่อกี่คันนะครับ ขายเร็วทุกคันเลย คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สี่ สูบนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ถือว่าแรงมาก ๆ นะครับ ได้ชุดแต่งตัวท็อป เอ เอ็ม จี Body Part รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ และแน่นอนครับ คันนี้เป็นตัวเปิดประทุน สี่ ที่นั่ง Cabriolet หลังคาผ้าสีดำสุดคลาสสิก หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ เข้าไปภายในเป็นเบาะหนังสีดำเบาะหนังเป็นเบาะแบบพิเศษนะครับ ตรงปีกเบาะจะเป็นหนังเรียบนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนัง Alcantara นะครับ มีปุ่ม push start นะครับ มีกล้องมองหลัง มีไฟ ambient light นะครับ นั่งได้ สี่ ที่นั่ง นั่งสบายทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ จะเปิดประทุนปิดประทุนคันนี้มีความสปอร์ตคลาสสิกชัดเจนเลยครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สเปคแบบนี้ สอง คันก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมขายไปในระยะเวลารวดเร็วเลยทีเดียว คันนี้สเปคแบบนี้เข้ามาใหม่อีก หนึ่ง คันครับท่านผู้ชมกับรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งตัวท็อปรุ่นล่าสุดกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Facelift มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red และนี่คือ ดับเบิลยู W สองศูนย์ห้า C-Class Coupe รุ่นล่าสุดเลยทีเดียว คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีขาว เบาะภายในสีแดงและก็หลังคาสีดำ ย้ำทุกสัปดาห์ครับท่านผู้ชม สีแบบนี้ขายดีแน่นอน และยังมาพร้อมชุดแต่งตัว Top Option Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้าเปลี่ยนใหม่จากตัวเก่าแล้วนะครับ เป็นใช้ไฟหน้าตัวระบบ multi-beam พร้อมดีไซน์สุดสวย ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในสวยงามด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับท่านผู้ชม และหน้าจอแดชบอร์ดก็เปลี่ยนเป็นแบบดิจิตอลแล้วสามารถปรับรูปแบบได้ถึง สาม รูปแบบ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะครับ มีปุ่ม Touch Control ปุ่ม Multi Function และก็ Paddle Shift Gear หน้าจอคอนโซลกลางก็เปลี่ยนแบบใหม่ใหญ่ขึ้นและโหมดฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเลือกใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับ พร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับท่านผู้ชมและคันนี้นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Burmester ด้วย คันนี้สวยงามจริงๆ นั่งด้านหน้าก็สบายนะครับ ด้านหลังที่กว้างพอสมควรนะครับ สวยงามมากๆนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมราคาล้านนิดๆและคันนี้มาพร้อมสีพิเศษนะครับ ออปชั่นโดนใจนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ Style Facelift นะครับมาพร้อมสีเขียวพิเศษนะครับท่านผู้ชมสีเขียวคันนี้สวยงามมากเลยนะครับ ออกมาจากศูนย์แบบนี้เลยนะครับ เป็นสี Elizabeth Green นะครับอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ แต่ว่าสีสวยแน่นอนครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับท่านผู้ชม เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับท่านผู้ชมไม่ผ่านหูผ่านตามานานแล้วนะครับคันนี้เป็นทรงแฮชแบ็กขนาดเริ่มต้นนะครับเล็กกำลังพอดีนะครับใช้ในเมืองขับคล่องนะครับประหยัดน้ำมันด้วย และยังมาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้ว รูปทรงนะครับก็มีความสปอร์ตนะครับหลังคาก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับและช่องเก็บสัมภาระเนี่ยเก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยทีเดียว เข้าไปภายในครับท่านผู้ชมโดดเด่นด้วยเบาะหนังทรงอาร์ติโก้นะครับโดยปีกเบาะเนี่ยจะเป็นหนังเรียบนะครับส่วนตรงกลางจะเป็นผ้าแบบพิเศษ พร้อมแถบสีสีดำสีขาว สีเขียวนะครับนี่คือเบาะรุ่นพิเศษกับสีพิเศษนะครับได้ trim ชุดแต่งที่เป็นคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับสวยงามมากๆนะครับมีกล้องมองหลังนะครับปรับโหมดการขับขี่ได้นั่งกำลังพอดีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังสภาพใหม่กริบเลยครับเพราะว่าเลขไมล์เนี่ยเป็นแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นกับรถปี สองพันสิบแปด กับราคาโดนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น เท่านั้นเคาะขายเลยครับ ขอต้อนรับน้องใหม่นะครับกับ ดับเบิลยู สองสองสอง Facelift ที่เพิ่งเข้ามาที่ Benz เอ็น เค คันนี้เป็นคันแรกนะครับ และเป็นรุ่น flagship เรือธงเลขไมล์หลักพันนะครับท่านผู้ชมต้องมีไว้ในครอบครองเท่านั้นนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz เอส ห้าหกศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Premium นะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับ และนี่คือ ดับเบิลยู สองสองสอง Facelift หรือ S-Class รุ่นล่าสุดที่ขายมือหนึ่งอยู่ณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ คันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเพียงแค่ ห หกพัน กิโลเท่านั้นเลขไมล์เนี่ยน้อยจริงๆนะครับยังได้รุ่นตัว top option อีกต่างหากนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาจากตัว เอส ห้าร้อย อี นั่นเองเป็นเครื่องยนต์ วี หก หก สูบ สามพัน ซีซี เทอร์โบคู่นะครับสามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับรวมกำลังขับคันนี้นะครับสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบหก แรงม้าเลยทีเดียวถือว่าแรงมากๆและให้การเก็บพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มจากตัว เอส ห้าร้อย อี มาเกือบ สอง เท่าเลยนะครับทั้งแรงและก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับในส่วนของชุดแต่งเองนะครับต้องมาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Part รอบคันนะครับไฟหน้าไฟ Daytime สุดสวยเลยทีเดียวเป็นเอกลักษณ์ของ S-Class คันนี้เลยนะครับมาพร้อมระบบ multi-beam นะครับและยังมาพร้อมล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับในส่วนของความปลอดภัยคันนี้ถือว่าออปชันเนี่ยครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับขับตามคันหน้าประคองรถให้อยู่ในเลนตัว Blind Spot นะครับและคันนี้ยังมาพร้อมกับตัว Keyless Go Package นะครับหลังคาแก้วแบบ สอง ตอนฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access เข้าไปภายในครับท่านผู้ชมเหมือนนั่งเครื่องบิน First Class เลยทีเดียวในตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับที่นั่งกว้างนะครับเพราะว่าไซส์รถเนี่ยเป็นแบบ Long Wheelbase นะครับได้พวงมาลัยแบบใหม่หน้าจอแบบใหม่คอนโซลแบบใหม่นะครับมี Wireless Charger คันนี้ออปชั่นครบคันเลยทีเดียวและที่นั่งคู่ด้านหลังนะครับถือว่าเป็นที่นั่งที่สบายที่สุดสามารถปรับเอนนอนได้เลยทีเดียวและมีจอแยกสองฝั่งแยกจากด้านหน้าด้วยแอร์ก็แบ่งเป็นสี่โซนนะครับคันนี้ออปชั่นถือว่าครบมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมมีเบาะนวดด้วยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สี่ล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม รูปทรงซีดานในตระกูล E-Class นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ความสะดวกสบายเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว มาในราคาเพียงแค่ สอง ล้านต้นๆ เท่านั้นนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมกับสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ แน่นอนครับ E-Class เนี่ยเป็นรองแค่ S-Class คันเมื่อกี้รุ่นเดียวเลยครับท่านผู้ชม คันนี้ถือว่านั่งสบายมากๆ และรูปทรงรถเนี่ยก็มีความสวยงามสไตล์รถซีดานพรีเมียมนะครับ คันนี้ได้ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ไฟหน้า multi-beam นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมกระจังหน้าสุดสปอร์ตเลยนะครับ คันนี้มี Keyless Go Package นะครับ มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด ถือว่าเป็น E-Class เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ออปชั่นครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลังสภาพสวยงามกริบเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยโดนใจมากๆเลยนะครับ คันนี้ตัวท็อปนะครับท่านผู้ชมกับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านหนึ่ง แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สีที่รอคอยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ เอส ยู วี Mid Size ทรงสปอร์ต เครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อป ออปชั่นเต็มกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe AMG นะครับมาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่คือ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับรูปทรงสปอร์ตคูเป้สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ โฟร์เมติก แบบ full time เลยทีเดียว สไตล์รถนะครับก็จะเป็นรถอเนกประสงค์แต่รูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงสปอร์ตนะครับได้ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วหลังคา Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นรถคูเป้นะครับภายในนั่งสบายมากๆเป็นเบาะสีดำสลับกับสีแดงนะครับออปชั่นครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Heads Up Display นะครับเครื่องเสียง Burmester นะครับและคันนี้สามารถปรับโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual ได้นะครับนั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างที่บอกครับสีนี้โดนใจแล้วครับท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมคุ้มมากๆนะครับราคาก็ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมเป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับเครื่องยนต์เหมือนคันที่แล้วเลยครับท่านผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time หรือว่า โฟร์เมติก นั่นเองคันนี้รถเนี่ยเป็นสไตล์ เอส ยู วี ขนาดกลางทรงอเนกประสงค์นะครับได้ชุดแต่งตัวท็อปออปชั่น body part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้า Diamond Grille นะครับไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็กเปลี่ยนมาเพิ่มนะครับขนาดถึง สิบเก้า นิ้วลายสวยงามเลยทีเดียวมี Keyless Go Package นะครับมีฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access พร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับเข้าไปภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับและคันนี้ครับท่านผู้ชมโหมดการขับขี่เนี่ยถือว่าครบเลยทีเดียวนอกจากขับเคลื่อน โฟร์ Matic Full Time แล้วนะครับยังสามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนั่งสบายทั้งด้านหน้าด้านหลังและช่องสัมภาระเนี่ยเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นปิดท้ายราคาสุดท้ายกับรถคันสุดท้ายของรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับเพียงแค่ สองล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบทั้ง แปด คันกับรถอัปเดตเข้าใหม่ของสัปดาห์นี้แล้วนะครับท่านผู้ชมชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบจับรีบจองนะครับเพราะเชื่อแน่ว่าท่านผู้ชมพลาดไปหลายคันแล้วทีเดียวแต่ถ้า แปด คันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับท่านผู้ชมมาชมรถที่โชว์รูม เบนซ์ เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ คัน มาที่ Benz เอ็น เค ถูกใจอย่างน้อย หนึ่ง คันแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ ห้าสิบสี่ มีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมด แปด คันนะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ ห้าสิบห้า จะมีรถเข้ามากี่คัน และรุ่นไหนบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ